สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 20 นะคะ ทุกคนค่ะ 21 ทุกคนกันยายน 2568 นะคะ FC ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นนะคะทุกท่านวิ่งรูดเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ FC จะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนก็คือถ้าให้วันอาทิตย์ก็สามารถใช้ได้ทุกวันอาทิตย์ประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ ก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่ 20 ก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุด ทุกคนค่ะวันที่ 20 แนวทางเจ็ดแตกนะคะ ทุกคน ผู้ที่ชอบมาให้ใจนะคะ ทุกคนค่ะ ใจให้เด่น 8 และ 7 นะคะ มา 8 8 มา 4 8 1 8 2 8 มา 2 เด้งเข้าคู่ที่ชอบทุกคน 8 2 2 8 ขวนเอ้ยมาเด้อนะคะ ทุกคน 81 ใจบ่ได้จับให้ 81 เป็นเลขวันที่ 19 พี่น้อง เป็นเลขวันที่ 19 นะคะ ทุกคนอยู่ตรงนี้เนาะทุกคน เป็นเลขวันที่ 19 มาออกวันที่ 20 นะคะ 4 8 1 8 2 เลขเด่นประจำวันมาเลข 2 นะคะ เลข 7 หลุด แล้วแต่มือพี่น้องให้เขาเนี่ยค่ะ พี่น้องคะ โตเด่นนี่เขาทุกมือทุกมือพี่น้องช่วงนี้นะคะ แต่ครูนี่รุดเกือบทุกมือเนาะทุกคน เอาวันที่21ถ้าอยากตามต่อก็ตามต่อเด้อพี่น้องเด้ออยากหยุดหยุดเด้อค่ะ พี่น้องคนเขาต่อกัน2มือแล้วเด้อค่ะ 19 เข้า 20 เข้านะคะ 20 11ไม่รู้จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะใจคำนวณตัวเด่นมาได้จะได้2และ1ทุกคนเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นว่า FC จะชอบไหม 2 4 4 2 2 6 6 2 2 1 1 2 2 8 8 2 มาแล้วนะคะทุกคน 82 เมื่อวาน ใจไม่จับให้ดีกว่าเนาะทุกคน ใจขอเปลี่ยนเป็น 27 นะทุกคนแล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่มักเด้อค่ะ ถ้ามัก 28 สถิติตัวเลขเมื่อวานนี่ก็จับได้พี่น้อง1ค่ะทุกคน 1441 1661 11 นะคะทุกคนเนาะ1881ก็จับให้พี่น้องเพื่อมันมา18เนาะทุกคนเราไม่สามารถทราบได้จริงๆนะคะทุกคนคะว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มาเนาะค่ะ คู่ตัวเด่นนะคะทุกคน2112นะคะ FC ค่ะ คู่ที่ชอบ 1คู่นะคะเมื่อนี้ใจมัก1 1อย่างดีพี่น้อง1441ค่ะพี่น้องมักค่อยตามเด้อค่ะบ่มักบ่ชอบผ่านเด้อพี่น้อง เลขเด่นประจำวันนะคะอยู่ที่1กับ6เบิ้ลประจำวันคือ11นะคะ1กับ6 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันอาทิตย์นะคะ2กับ1เด่นแยก1กับ6ได้เด่นประจำวันเป็น2112 2662นะคะทุกท่าน1ค่ะ1116ติดเลขเด่นประจำวันติดเลขเบิ้ลประจำวันนะคะแล้วแต่ความมักความชอบค่ะพี่น้องแนวทางมีเข่าแนวทางมีหลุดนะคะพี่น้องคะบ่ได้เข่าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือมีสติในการรับชมและรับฟังนะคะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 21 กันยายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขหูสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ